สวัสดีค่ะ ยินดีทุกคนเข้าสู่ช่อง lastwaygash เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราก็จะมาเอ่อสอนรับของฟรีเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราเข้าแล้วออกใหม่ก่อนนะคะ เผื่อมันยังไม่ได้นะคะทุกคน โอเค โอเคเราเข้าไปเลยกันนะคะ เราเข้าไปกันเลยนะคะ มาแล้ว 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 มาแล้วค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เราจะรับของฟรีเหมือนเมื่อวานเลยนะคะทุกคน เมื่อวานนี้เราได้ทำการสอนรับของฟรีไปแล้วใช่ไหมคะ อันนี้เราจะมาใน อี พี สองนะคะทุกคน รับรองได้แน่นอน ทำง่ายภายในหนึ่งวินาทีเลยนะคะ กดบิกิน
Welcome to a moment of rest.
เหมือนเดิมนะคะทุกคน
This practice invites you to take a moment of rest by grounding the attention into the body.
นั่ง โยคะเหมือนเดิมนะ คะแล้วก็กดอัน แรกที่บน ล่างสุดนะคะทุกคน เดี๋ยวเรารอจน
This gives the mind a break
ให้มันจบก่อนนะคะ
and allows you to feel more connected to the present moment.
อันนี้คือ วันที่สามของเรานะคะ เรา ต้องทำทั้งหมดสามวันนะคะ
So let's begin.
เราถึงจะได้ของ
When you're ready, feel free to take your seat with grace.
บอกเลยว่าห้ามกดข้ามเด็ดขาดนะคะทุกคนเดี๋ยวไม่งั้นจะไม่ได้ของนะ
Landing into the body with ease.
ของชิ้นนี้อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะคะทุกคน ก็คือชุดสกรีนนะคะ
Trusting whatever posture feels most supportive for you today.
ทุกคน เดี๋ยวเราขอปิดเสียงก่อน นะคะ เหมือนเมื่อวานเลย ก็ใช้เวลาเหมือนกัน นะคะทุกคน
And when you're ready,
แต่ต้องทำในเวลาสามวันนะคะทุกคน เราถึงจะได้ของ
transitioning to stillness.
เราก็รอไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่ามันจะจบ
Bringing your attention to the feet.
หรือจะดูคลิปของเมื่อวานนี้
Lovingly softening into the feet.
ก็ได้เลยนะคะ ก็จะได้ของเหมือนกันค่ะ แต่ต้องทำในเวลาสามวันเท่านั้นนะคะ ถึงจะได้ของ
To the toes.
อืม อันนี้ไม่เกี่ยวนะคะทุกคน
Spaces between the toes.
สำหรับใครที่มาเล่นก่อน ก็น่าจะได้ของฟรีหมดแล้วเนาะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคน สำหรับใครที่มี
Letting the feet rest just as they are.
แต่ สำหรับคนที่ไม่มีนะคะ เราก็จะสอนคลิปที่สองเลยนะคะทุกคน อันนี้คือวันที่สามของเรานะคะ
Meeting the ankles for a slower touch.
ถ้ามี เสียงอะไร แทรกต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคน
Softening into the ankles and lower legs.
ตอนนี้ก็เกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะทุกคน แล้วก็รอต่อไปกันกันเลยนะคะจนกว่ามันจะจบนะคะทุกคน
Softly touching the knees. Letting the breath invite a state of ease into the knees and lower legs.
Relaxing into the unfolding of your experience as it travels up the legs from the toes into the hips.
รอไปเรื่อยๆนะคะทุกคน
Resting in the breath sweetly,
รอไปรอกันค่ะทุกคน
kindly,
อีกนิดเดียวก็จะใกล้มาถึงแล้วค่ะทุกคน
noticing how it settles into the body.
ตอนนี้ก็ครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะทุกคน ก็รอไปเรื่อยๆนะคะ
Becoming in tune to the experience of the belly. Simply softening into the belly and lower back. Awakening to the experience of the spine, the torso.
อีกนิดเดียวแล้วค่ะทุกคน
Relaxing into the chest.
อีกไม่นานเราก็จะได้ของแล้วนะคะ
Breathing smoothly into the chest and collarbones.
ถ้ายังไม่ได้ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคน
And receiving the sensations of the shoulders.
ก็ดูคลิปนี้ได้เลยนะคะเผื่อหาคลิป
Noticing how they continue down the arms into the hands.
ของเรา ของเมื่อวานนี้ไม่เจอนะคะ
Resting in the fingers,
ระหว่างนี้เราก็รอจนเราก็รอกระดิกเท้าอยู่นะคะทุกคน
awakening to the experience of the spaces between them,
ถ้ามีเสียงชักโครกหรืออะไรนะคะ
the sensations of this arm.
ต้อง ขออภัยด้วยนะคะทุกคน ถ้ามีเสียงชักโครกอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคน เพราะตอนนี้มี
And as you draw the attention to the face,
คนไปปัสสาวะอยู่ นะคะทุกคน ก็เลยจะมีเสียง
allow the face to rest in its natural state, knowing that you are free to be just as you are.
ชักโครกนิดหน่อยนะคะทุกคน อีกนิด เดียวแล้วค่ะทุกคน
So with this in mind, releasing any unnecessary holding in the mouth,
ระหว่างนี้แล้วก็กระดิกเท้าอยู่นะคะทุกคน
brows, letting the entire body rest easy.
ระหว่างนี้เราก็รอดูเพื่อน อยู่นะคะทุกคน
When you're ready,
อันนี้ก็จะเป็นเราเองนะคะชื่อ
feel free to wiggle the fingers and
Motorway Kit Kat นะคะทุกคน
and lift the gaze in your own time.
แต่ว่าชื่อเราอาจจะพิมพ์ผิดนิดหน่อยนะคะทุกคน เพราะว่าไม่รองรับชื่อ ชื่อประวัติของเรานะจ๊ะทุกคน จริงๆชื่อ
Hopefully you're feeling a little more grounded and can
เราชื่อว่าสะกดอย่างนี้ นะคะทุกคน M O T O R
this spacious presence.
A อุ๊ยไม่ใช่ไม่ใช่
Thank you for sharing the practice with me,
A สิ Y
and I hope to connect with you soon.
ไม่ใช่ Y W A Y นะคะทุกคน Motorway นะคะ นี่ไงได้แล้วทุกคน ชุดสกีนะคะ ได้แล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราได้จริงไหม นี่ได้จริงๆด้วยค่ะทุกคน ก็น่ารักมากๆเลยนะคะทุกคน สายฟรีต้องชอบนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ